ต้นแก้วสารพัดนึกออกดอกเขาบอกจะมีโชคแกก็เลยซื้อบ้านเลขที่แกได้12 ล้านแม่ดองเนาะแกบูชาท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันค่ะเนี่ย แกเลยซื้อบ้านเลขที่งวดที่แล้วน่ะแกได้12 ล้าน
ภาพที่ถวายท้าวเวสสุวรรณโน
จะหา257แต่มันไม่มีค่ะแม่ดองเนาะแกบูชาท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันค่ะเนี่ย แกเลยซื้อบ้านเลขที่งวดที่แล้วน่ะแกได้12 ล้าน
เลขอะไรนะ
ฮะ
บ้านเลขที่แกออก12 ล้านบูชาท้าวเวสสุวรรณเสร็จจ้ะพอบูชาเสร็จ แกได้โชคเลยค่ะ ก็เลยอยาก
อบตบ้านพระค่ะคนนี้
ค่ะก็เลยอยากซื้อบ้านเลขที่เจ้าของ
มีไอ้นี่
อ๋อก็เลยอยากซื้อบ้านเลขที่เจ้าของเพราะว่า
อบตใหม่ๆของเรา
<laughs>
กำลังจะมาบูชาท้าวเวสสุวรรณไว้อย่างนั้น
ไม่ ค่ะ
อ๋อ
257ค่ะ
จ้า
เป็นบ้านเลขที่ของลูกสาวพอดี
ก็มบ้านนี่แหละ อบต
ต้นแก้วสารพัดนึกเขาออกดอก มันเหมือนของแม่ดองอ่ะของแม่ดองเขาต้นแก้วสารพัดนึกที่เขาเลี้ยงอ่ะมันออกดอกค่ะ
อ๋อแก้วสารพัดนึก
ก็ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมา
อันนี้น้ำถวายวัดเลยนี่
พอดีพอมีคนมาทำนายบอกแก้วต้นแก้วสารพัดนึกออกดอกเขาบอกจะมีโชคแกก็เลยซื้อบ้านเลขที่แกได้12 ล้านมาทอง
คนบ้านถ้างวดที่ผ่านมาเหรอ
ก็ได้รางวัลที่หนึ่งอันนี้
ค่ะ
12 ล้าน
12 ล้าน
ดองกันดองนี่
ก็ดีใจกับเขาด้วยเนาะ
เป็นดองกันค่ะ
เป็นดองกัน
ค่ะ <laughs> ก็
วันนี้ก็ขอให้เป็นของพี่เนาะ
ค่ะสาธุ
จ้า
อยากทำบุญ
ภาพที่ถวายท้าวเวสสุวรรณโน ในวัดบ้านพระในวันนี้ จงได้รับพรบารมีจากเทพไทยเทวา และท้าวเวสสุวรรณโนให้ท่านร่ำรวยสุขใจ มีเงินมีทองมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเพชรนินจินดาร่ำรวยรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร
พิธีโดยอิสรานุภาพของ
เจ้าของงานนะนี่เฝ้ามาทั้งวันยังไม่ได้เลย
เอ้ยเมื่อคืนนี่เขาเห็น ขาข้างหนึ่งอ่ะหนึ่งขาข้างหนึ่งห้า
อืม
องค์นู่นน่ะสองสอง
อืม
เมื่อคืนนะแต่วันนี้ไม่ได้สังเกตเลย <laughs> ใช่
อ๋อ องค์นี้สององค์องค์แรก15 องค์ที่สอง
ใช่ สองสอง
โอเคอย่างนี้
จ้ะ
นะ
อ๋อเหมือนกัน
อ๋อ9087ใช่ไหม
เลขเดียวกันเลย
นะโมนมัสสิตวาข้าแต่พระศรีตรีปิติสิทธิสุตรัตนามที่คุณอดุลยเทพ
อ้าวทำไมได้เลขเดียวกันล่ะพี่ อ๋อตอนซื้อมาแล้วไม่ได้เลือกเลยใช่ไหม
อันนี้เหมือนกันเหมือนกันสองชุด
มหิทธิมเหสวราธิบดีบรมปรเมศสุรศักดิ์พระวรสนิทดำรงศักดิ์และ
เหมือนกันสองชุด
เลขทางประทัด
เอกอัครนิวาสพระสัปดาพิธิฤกษ์
มันจุดสาม สามหางไงเออ
ในภูมิโลกนี้ตาม
เอามือออกหน่อยโอ้ยอดอะไรคะนี่ ยอดพระป่าเมื่อกี้ 6,220 บาท
สิ่งล้วนสำลิดอย่างง่ายดาย พระบาททั้งหลายมาพร้อมกันปาลาธิปวรวิสิทธิ์ขอพรเทพฤโย
กาแฟ
พระอินทร์พระเพลิง
เหรอ
ซื้อเลขอาจารย์อุดมศักดิ์
พระพาย
อ้าว
เพราะว่า
พระคงคา
อาจารย์อุดมศักดิ์เป็นคนน
ท่านพระภูมิเทวา
ำทัพนำทีมในการ
บุญลงทาน
ผู้ทรง
ทำโรงทานวันนี้อันนี้เลขอาจารย์อุดมศักดิ์ครับ
ชั ยเชิญองค์พระ
เลข 3ตัวเด่นเนาะของอาจารย์อุดมศักดิ์เนาะ
ฤาษี
แล้วทีน
มุนีนาถี
้
อ
อาจารย์โอนมา
ีกยักษาธิราชผู้ยิ่ง
2,017 บาท อาจารย์บอกว่าอยากให้17มันมาล่าง
ใหญ่
ค่ะ
ท้าวจตุโลกบาล
17 ล่างนะครับ แล้ว ตัวกันอีกตัวหนึ่ง
เวสสุวรรณ ท่านเกรียงไกร
นี่ฮะ 47
เชิญท้าไทยยมราช
เดี๋ยวค่ะ 27
17 17
ประสาท
27
27 แล้วก็17
พ ร
เนี่ยฮะ 17
ขอ อัญเชิญรุทธา
อันนี้แถมซื้ออายุตัวเอง
และคนทัน
เมื่อกี้เลขหางประทัดอะไร
กราบทั่วบาดาล
48อะไรจำไม่ได้แล้ว
87นี่แหละ
ปฏิส
มี7ด้วย
ครับ
รพัน
วันนี้โรงทานเรา
อัญเชิ
มีน้ำอ้อยด้วยนะ
ญ
มีน้ำอ้อยนะสดๆนะคั้นสดๆครับ
จากไร่
สดจากไร่อัสดินนะ
โปรดประทับชูช่วย
วันนี้อิ่มเอมเปรมใจครับอิ่มบุญนะวันนี้
อำนวยพ ร
จะได้เห็นบรรยากาศของการเป็นผู้ให้และเห็นบรรยากาศของการเป็นผู้รับนะวันนี้
มวลสวัสดิ์ สโมส รสุขสดใส
พิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะที่วัดบ้านพระ
น้อมกราบก้มประนมหัตถ์
ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุให้กับเจ้าภาพ
นมัสการ เทพประทานพรชัย
FC แฟนคลับทุกคนทุกท่านและครอบครัวที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการถวายน้ำปานะน้ำดื่มแล้วก็น้ำอ้อยในวันนี้ครับ
ใน พิธีครั้นเมื่อได้เลิกด
สาธุ
ี
อร่อยเนาะค่ะ บริจาคโลงศพนะคะสายบุญสุรินทร์
มาบริจาคโลงศพให้กับวัดบ้านพระด้วยนะครับวันนี้เนื่องวันละไม้คล้ายวันเกิด ของ FC สายบุญ SURINTV ด้วยแล้วหลายคนก็ร่วมด้วยช่วยกันมานะฮะก็ถือเป็นการช่วยเหลือยามยาก
คืออันนี้โยมถวายมา
ครับ
จะเอามา ก็จะเอาไว้ให้คนที่จะใช้ได้แหละ นี่ถวายมาตอนนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ร่วมทำบุญด้วยจะจัด วันที่11กับ12จะให้ร่วมบุญวันที่
วันนี้ก็เลยสายบุญ SURINTV มาร่วมบริจาคด้วยค่ะหลวงพ่อ
10 สาธุคือในหลักของการมาเป็นทานในด้านของวัตถุทานที่เป็น เกี่ยวกับ โลงศพเนี่ย ก็มีความเชื่อกันว่า คนที่ทำบุญโลงศพเนี่ย ก็จะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ นะ ลักษณะเนี้ยแล้วก็มีแบบ โลงศพเนี่ยก็คือเหมือนเป็นที่นอนบ้านหลังสุดท้าย
ค่ะ
ใช่ไหม เมื่อบางคนเนี่ยมีที่นอนบ้านหลังสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนบางคนก็มีฐานะ ก็สามารถที่จะมี โลงศพ สะดวกสบายแต่ถ้าคนที่ไร้ญาติไม่มีโลงศพเนี่ยตรงนี้ก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะคนที่ ที่ไร้ญาติก็จะมีโลงศพสำหรับ ทำพิธีกรรม
ค่ะ
ส่วนเจ้าภาพหรือผู้ที่ร่วมบริจาคโลงศพเนี่ยก็จะมีอายุ วรรณสุขภละร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณผ่องใส
ค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายก็คือว่า อำนวยอวยพรให้ มีโชคมีลาภ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยเอาย่อๆคือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เป็นเทวดานะอยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชาเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ ท่านมีหน้าที่ ดูแลทางทิศเหนือจะมีสี่ตนท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุณปักษ์ท้าวทัตรัตน์เนี่ยทั้งสี่องค์เนี่ยนะจะดูแลแต่ละทิศแต่ละทิศส่วนท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะดูแลทิศตะวันออก นะ แล้วก็ จากอดีตชาติย้อนลงไปเนี่ย ในสมัย พุทธกาลเนี่ย ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ในตำราก็บอกว่าท่านเป็น เกิดมาเป็นอนาถบิณฑิกเศรษฐี นะ แล้วก็บำเพ็ญทาน มหาศาลนะ
ค่ะ
แล้วก็มาอีกตำราหนึ่งก็บอกว่า ท่าน เป็นบุคคลที่เป็นพระเจ้าพิมพิสารนะที่พระเจ้าเนี่ยไปโปรดคนแรกเลย
อืม
นะประวัติของท่านนะแล้วก็หน้าที่หลักเลยคือว่าคอยดูแลอภิบาลเทวดาให้อยู่ในศีลในธรรม คอยห้ามปรามเทวดาที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม
ค่ะ
นะแล้วก็ จะมา มีส่วนที่จะช่วย มวลมนุษยชาติในตามความเชื่อของเขาเรียกว่าสายมูนะ
ค่ะ
สายมูนะเป็นความเชื่อนะ
ค่ะ
แต่ว่า ในพระไตรปิฎกอะไรก็มีเรื่องราวของเทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้นอยู่ปรากฏอยู่นะก็พระเจ้าก็กล่าวถึงเทวดานะก็กล่าวถึงอยู่แต่นี้พระเจ้าเนี่ยการที่เราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่งที่สุดเนี่ยก็ต้องเอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของชาวพุทธเขาจะมี พุทธ สายศรัทธา ศรัทธาก็จะศรัทธา งมงายเลย แล้วก็สายผีคือจะนับถือผีนับถือเทวดาพวกนี้แล้วก็สายพุทธแท้ๆนะนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ทานศีลภาวนา
ตรงนี้จะเป็นของแท้ที่พระเจ้าสอน
ค่ะ
พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้แจ้งโลกนะ เสร็จแล้วเนี่ยพระเจ้าก็สอนว่า สิ่งที่จะพึ่งได้ก็คือตัวเราเอง
ค่ะ
พระเจ้าเป็นผู้ที่ชี้ทางเฉยๆ ชี้ทางว่าเธอต้องไปทางนี้ทางนี้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้นะนั่นแหละเธอถึงจะรอด ถึงจะไปได้นี่คือเป้าหมายแห่งพุทธธรรม นี่คือเป้าหมายของพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้จุดหมายปลายทางคือต้องการความพ้นทุกข์พระเจ้าอุบัติมากี่พระองค์ ก็จะสอนเรื่องทุกข์นะ องค์ที่จะอุบัติบังเกิด ต่อไปข้างหน้าก็จะสอนเรื่องทุกข์ เพราะมนุษย์เนี่ยมันมีทุกข์ ต้องดับทุกข์ให้ได้ วิธีการดับทุกข์เนี่ยพระเจ้าก็สอนเอาไว้ ในพระไตรปิฎกนะก็ในเบื้องต้น
ก็คือได้ยินว่า
จ้ะ
ถ้าจะสุขก็คือทำทุกข์ให้มันน้อยลง
ใช่ นั่นแหละคือ ถ้าเกิดว่าสุขก็ติดสุขก็ไม่ได้อีกมันต้องอยู่ตรงกลางก็ที่เรียกว่านิพพานนะ
ค่ะ
คือพระพุทธเจ้าค้นพบความเป็นกลาง นะพระเจ้าเนี่ยค้นพบความเป็นกลางนะคือไม่บุญไม่บาปไม่ตึงไม่หย่อนไม่สูงไม่ต่ำต้องอยู่ตรงกลางเหมือนตาชั่ง ที่เขาใช้นะ นั่นแหละ คืออย่างนั้นคือความหมายของคำว่านิพพานคือความเย็น
ค่ะ
นะ
พุทธ
มนุษย์เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราละสุข ละทุกข์ได้ นะมันก็เป็นกลางๆนี่แหละก็คือนิพพานความเป็นมนุษย์อะถ้าทำใจให้อยู่ตรงกลางนะทำใจให้อยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
กำหนดอารมณ์ปัจจุบันอยู่ตลอด
สาธุ ค่ะ
นี่พุทธเจ้าสอนเรื่องนี้
เข้าที่
สตวัสสะ จะชีวเสถีภวันตุเตภวตุสา
กรวดน้ำนะแม่เอายังไม่เอายังไม่คลองสบายใจไม่ได้กรวดน้ำเลย ใช่ก็เป็น
ปล่อยปลานะคะ88ตัวอุ้ย
นี่โอ้กระโดดเฉยเลย
ว้าวไม่ตายจริงๆด้วย
โอ้เอาไป รอดเฉยเลยครับ
รอดรอด88ตัวค่ะวันนี้
81 ตัวนะซื้อมาจากหน้าเขียงที่เขากำลังจะเอาไปทำกับข้าวกันเอาไป แล้วนะครับ น้องมารับ มีรุ่นพี่รุ่นน้องนะ
รอดปลอดภัยทุกตัวค่ะ
ปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยเด้อ ตัวไหนเอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัยเอาเสนียดจันไรไปก็เอาไปตัวไหนจะกลับมาให้โชคลาภก็กลับมาเด้อ เอาโชคเอาลาภมาฝาก FC แฟนคลับ สายบุญSURINTVกันเยอะๆงวดนี้
โอ้โห งวดนี้ รอดทุกตัว
รอดทุกตัว ติจะซื้อมาก็มีตายบ้างรอดบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ย88ตัว
ครบ
รอด88 88คือ8กี่ตัว
สองตัวเนี่ย
ดูทะเบียนรถ งวดนี้อาจจะมานะ88หรือว่า28เนาะ ที่นี่สบายที่สุดแล้วนะมีอาหารให้กินทุกวัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาฝนตกมา เขาอยากจะไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติเขาก็ ออกไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนาได้นะไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าถ้าเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ถ้าเขาอยากไปก็ให้เขาไป
ไปวัดบ้านพระ กำลังทำสะพาน ข้ามคลองจักราชนะ
ก่อนจะไปวัดบ้านพระ
มาถึงแล้วนะคะ วัดบ้าน เก็บของแล้วใช่ไหมคะ
เก็บแล้วครับขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าฮะ
เกลี้ยงเลยค่ะ วันนี้น้ำประมาณ200แก้ว น้ำอ้อยอีก50แก้วนะคะ น้ำเปล่าประมาณ50แพ็ค โรงทานวันนี้อนุโมทนาสาธุกับสายบุญ SURINTV ด้วยนะคะ